สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับวันนี้ครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ วันนี้ เราจะมาพาคุณผู้ชมเหรียญที่ผมติดตัวไว้ ตลอดเวลานะครับ มันก็มีหลายกรณีที่ติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับแต่สาเหตุส่วนใหญ่คือ ไว้จำหน่ายนะครับ จำหน่ายขายนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่ามันมีเหรียญอะไรบ้างที่ผม ติดตัวไว้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่นะครับจะเป็นถุงนี้ที่ผม นำ ติดตัวไปตลอดเวลาเผื่อมีใครสนใจ ก็มีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำอยู่นะครับ ที่เขาอยากได้ เขาก็จะสั่งมา ผมก็จะ หามาให้ เนี่ยแต่ส่วนนี้ก็จะมีติดไว้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับเทมันออกมาครับ เทมันออกมา นี่นะครับ ไปชมกันครับ ก่อนอื่นอย่างที่เคยชมนะครับมี จะมีเหรียญที่พก ติดตัวตลอดเวลาคือ เหรียญนี้นะครับพระเศียรตรงนะครับที่เคยทำคลิปให้ดูกันนะครับ พระเศียรตรงผมจะมีอยู่สี่เหรียญนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ ผมจำหน่ายอยู่ที่เหรียญละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ จะมีอยู่สี่พศ ก็อันนี้จะเป็นรัชกาลที่สิบนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ พระเศียรตรง นี่นะครับ อ่าแล้วก็มีพระเศียรตรง ปีสองพัน ห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับใครที่สะสมพระเศียรตรง อ่า เป็นพศ ยังขาดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็ลองติดต่อมาครับ นี่นะครับพระเศียรตรง ปีห้าหก อันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับพระเศียรตรงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พระเศียรตรงครับ อันนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ เหรียญหลุดออกจากกรอบนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี่นะครับพระเศียรตรงเช่นกัน ใครสนใจก็ลอง ติดต่อมานะครับ พันห้าถึงพันแปด ก็ อยู่ที่ตกลงราคากันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญ หนึ่งบาท เหรียญบาทหนึ่งรัชกาลที่ห้านะครับอันนี้จะเป็นรอสอสองพันเอ่อสองหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งสองหนึ่งครับ นี่เป็นเหรียญบาทหนึ่งนะครับรัชกาลที่ห้านี่นะครับอาจจะเป็นพระเศียร กลับนี่นะครับ นี่นะฮะ สนใจก็ลองติดต่อมาครับสอบถามราคากันดูนะครับ ต่อไปครับ ก็จะมีอีก อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่สองนะครับเป็นเนื้อเงินขัดเงานะครับตัวนี้นะครับ เนื้อเงินขัดเงา เนี่ยนะครับเป็นเหรียญ มูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญแล้วก็มี ตรานกวายุภักษ์อยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินขัดเงานะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับ ต่อไปก็เป็นพวกเหรียญยี่สิบบาท ที่ ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับก็จะนำติดตัวไว้ เหรียญยี่สิบบาทมีหลายชนิด อ่า หลายแบบนะครับ หลายวาระ นะครับนี่นะครับ ที่ลูกค้าสั่งไว้ผมก็จะนำติดตัวไว้ พอลูกค้ามารับก็รับไปเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมาดู นี่ชุดเหรียญเหรียญยี่สิบบาท นะครับนี่ เรามีหลายแบบอยู่เหรียญยี่สิบบาท ก็หลายราคากันนะครับก็ ก็ต้องตกลงราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเหรียญอ่า หนึ่งสตางค์ นะครับนี่ ปี สองสี่ สองสี่แปดสี่นะครับ นี่นะครับ สองสี่แปดห้าสองสี่แปดสี่ประมาณนี้นะครับ ก็ เหรียญยี่สิบนี่ที่ที่ ธนารักษ์เขาจัดเป็นชุดมานะครับก็จะมี ลูกค้าสั่งไว้ก็จะนำไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อีกถุงหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญอ่า นี่นะครับเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับนี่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 นะครับ รัชกาลที่แปดนะครับอานันทมหิดลนะครับเหรียญนี้ผมเคยเจออยู่กลางถนนนะครับก็ไม่รู้ว่าใครทำตกหล่นไปไว้ เคยเจอ หรืออาจจะเป็นพวกที่ปลูกบ้าน แล้วก็ ตกหล่นไว้นะครับเคยหาเจอต่อไปครับเป็นเหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทเหรียญนี้ตามที่บอกนะครับที่โด่งดังกันเหรียญละสี่แสนห้าแสนนะครับพระเศียรเล็กแต่นี่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรใหญ่ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็จะมี มีอยู่ บางทีก็อาจจะคิดนิดๆว่าไว้เป็น ปกป้องสิ่งชั่วร้ายนะครับเพราะมีครุฑอยู่นะครับนี่ นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นยันที่ได้มา มีคนให้มาก็จะใส่ตัวไว้ ก็มีเหรียญนั่งบัลลังก์ นั่งบัลลังก์อันนี้บล็อกนิยมนะครับกระบี่ยาว นี่นะครับ ก็มีลูกค้าสั่งไว้เช่นกัน ก็เราก็จะนำติดตัวไปด้วย นะครับ ก็เป็นเหรียญ สองบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ สองบาทสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่ ก็จะมี เหมือนกัน ถ้าเก็บไว้เยอะๆก็จะขายได้ราคานะครับเหรียญสองบาทเนี่ยนะครับ นี่ เหรียญบาทเหรียญนี้ ที่ผมเก็บไว้นะครับมันก็คือมัน เก็บไว้ดูเองนะครับเกือบจะเอียงนะครับเกือบจะเอียงนี่ นี่คือ พระเศียรตรงเอ่อขึ้นนะครับก็ก็ไม่ใช่ว่าพระเศียรตรงครับมันเอียงนะครับเอียงนิดหนึ่ง ก็เลยเก็บไว้ดูเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็มีเหรียญทรงผนวดนะครับทรงผนวด นี่ครับมีลูกค้าสั่งไว้ ทรงผนวด นี่ครับ สวยงามครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับทรงผนวดนี่ ถ้า รุ่นแรกก็จะแพงนะครับถ้ายิ่งเป็นเนื้อเงินก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เหรียญห้าบาทครับห้าบาทเหรียญห้าบาทปกติเราเนี่ยนะครับ นี่ เก็บไว้ใครมีเหรียญนี้ก็ขายได้ประมาณ สามสี่ร้อยแล้วครับดูจากสภาพนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับที่กำลังหากันอยู่ช่วงเวลานี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะมีอยู่ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักมาครับ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้ก็ขายอยู่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับนี่แต่ถ้ารับซื้อไม่ถึงแน่ๆครับ นี่นะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้แหละครับ นะครับ ครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่นำติดตัวไปนะครับลูกค้าสั่งไว้บ้างนะครับ เขามาก็เอาให้เขาดูนะครับใครสนใจก็ลองลองทักมาดูนะครับเผื่อสนใจเหรียญไหนนะครับเผื่อมีเราก็จะจัด จำหน่ายให้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ